ถ่ายภาพเรียนด้วยนะ
อืม ภาคสองมาแล้วครับ เมื่อกี้วิดีโอหลุดครับ
ประเทศไทย ประเทศไทยจะเป็น ประเทศกรุงเทพไม่มี
นี่คือจุดชมวิวใช่ไหมครับ
ยังครับไป
ยัง
สุดแล้ว
นู่น
ฮะ
นู่น
ยังมีอีกเหรอ
นี่อยู่นี่
โอ้ โอ้ยังมีอีกครับ เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้ก่อนนะครับ
ไปอีกครับผมเดี๋ยวกิ้งลงกู
จุดนี้ก็สวยนะครับ
เราจะพักกันก่อนไหมครับคนถ่ายวิดีโอ หรือว่าตากล้อง
ขอถ่ายครับ
กี่วิแล้วมาเล็ก
มองเห็นทะเลไหม ใช่ไหม ไม่ใช่
นะทะเล
ควันหรืออะไรเต็มไปหมดเลย
ควัน หมอกหมอก
บันทึกภาพร่วมกันครับ
เย้
นู่น เป็นวิดีโอ เป็นวิดีโอ
มันไม่เอา
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คณะเดินทางครับ มี
เราจะเอา
พี่โทผักเสี้ยนครับ
เราจะชนะพี่ไปให้ได้
พี่ดูดครับ อ้วนครับผม อ้วนขาสั่นแล้วครับตอนนี้ <laughs> อ่าไป
ไปลุยต่อ
ลงเหรอ
ไม่
ไม่ ให้ไปให้สุดสิ
โอ้ไม่เอาข้างนอกเป็นป่า มันอาจจะมีพวกงงพวกงูนะวะเล็กจะไปสำรวจ
เนี่ยมันขึ้นไปได้อีกเนี่ย เนี่ยเขาทำขึ้นไปได้อีก
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเดินไปเดินมาหลงทาง
แต่สองข้างทางต้องระวังนะ เพราะมันไม่มีเชือก ไป
ไปใช่เหรอ
แล้ว
ไป ไว้นู่นน้ำพี่แดนไป
ไป
พี่แดนอยู่ด้านหลัง
อะไรทำอะไร
โอ๊ยโอ๊ย ไป
เอาเดินไป
ดูเหมือนว่าข้างหน้ายังไม่ไปต่อ
ไป
ไม่มีทางตันเลย
ทางไม่น่ากลัวแล้ว ค่อยๆเดินไป
ไม่น่ากลัวและเย็นสบาย
อุ้ยเย็นว่ะ
ข้างบนเย็นสบายจัง
ไม่มีเชือกแล้วตอนนี้คุ้มค่า
ไม่มีเชือกเดี๋ยวมันไม่ค่อยอันตรายแล้วไง
แต่ก็จะ
แต่ก็ตัดยืดนะครับ
เขามีต้นไม้ให้บังอยู่ไม่ให้จับด้วย
เร่งฝีเท้ากันหน่อยครับ
ดูเหมือนว่าข้างล่างจะเป็นทางลงนะ มีเชือกแล้วก็ผมตอนนี้
ใช่เนี่ยวันเล็กมีเชือกแล้วเนี่ย
น่าจะ
ไหนขึ้นไปดูทางหน่อยสิ
เป็นป่าเลย
อุ้ยนี่ทางลงป่ะ ทางลงใช่ป่ะ
อ้าว งั้นก็ที่เราอยู่น่าจะจุดสูงสุดแล้วทั้งนั้นนะ
มีทางลงใช่ไหม
ใช่ทางลง
ทางลงทางลงอีกทางใช่ งั้นกลับทางเดิม
แล้วก็จะ ไป
สรุปเรามาถึงจุด สูงสุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
อ่า จุดสูงสุดของเรา อันนี้คือทางลงอีกทางหนึ่งไม่น่าจะใช่ทางขึ้นแล้ว
นู่นทางขึ้นอยู่นู่น
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปภาพนิ่งที่จุดชมวิวนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ขอปรบมือให้แก่ นักเดินทาง ทั้งสามตัวเอ้ยสามคนนะครับ มาจนถึงยอดเดี๋ยวเราไปถ่ายที่จุดชมวิวไป